สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องคำที่ออกเสียงไอกันค่ะ วันนี้คุณครูไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คุณครูพาเพื่อนมาด้วยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าเพื่อนที่คุณครูพามาวันนี้เป็นใคร ไปดูกันค่ะ ว่าใครนะ วันนี้มาเป็นเพื่อนกับคุณครู อ่ะ เห็นไหมคะ วันนี้คุณครูพาแม่ปูกับแม่ปลามาด้วย เด็กๆดูสิคะ แม่ปูกับแม่ปลาเขาคุยอะไรกันนะ เออ แม่ปูถามว่าไง แม่ปลาว่าไงลูก แม่ปลาถาม แม่ปูจ๋ารู้ไหมจ๊ะ นี่คืออะไร เด็กๆดูสิคะ แม่ปูตอบได้ไหมลูก แม่ปูตอบได้ แล้วเด็กๆล่ะคะ รู้ไหมคะ นี่คือภาพของอะไรลูก อ่า ใครตอบได้ ยกมือหน่อย ใครคะ อันนี้ใครลูก อ่า อันนี้คือ คืออะไรคะ ผลไม้ชนิดหนึ่ง นั่นก็คือลำไยนั่นเองค่ะ หนูตอบคุณครูได้ไหมลูก ลำไยเวลาเขียนเนี่ย ออกเสียงไอนะคะ แต่เวลาเราเขียนเป็นคำ ถามว่าคำนี้ใช้ไอตัวไหนลูก อ่า บางคนตอบได้แล้วนะ คำนี้ โอ้ ขอโทษทีลูก เดี๋ยวนะคะ อ่ะ คำนี้ออกเสียงไอ ลำไย ใช้ตัวนี้ลูก ลำไย เอ เด็กๆจะอ่านเห็นชัดเจนไหมลูก ลำไย ลอลิงนะคะ ลออำลำ ยอไอ ไย ใช้สระไอ ไม้มะลายนะคะ ไอไม้มะลายเนาะ นี่คือภาพแรก แม่ปูตอบได้ เด็กๆก็น่าจะตอบได้เนาะ อ่ะ ไปดูต่อสิว่ามีภาพถัดไปหรือเปล่า นะ ภาพถัดไป แม่ปูมีปัญหามาถามแม่ปลาบ้าง แม่ปลารู้ไหมจ๊ะ ภาพนี้คืออะไร แม่ปลารู้ไหมลูก ดูสิคะ แม่ปลารู้ไหมคะ แม่ปลาบอก ทำไมฉันไม่รู้ ฉันรู้นะ อันนี้คือก๊อกน้ำนั่นเอง เด็กๆลองดูสิคะว่า มีอะไรออกมาจากก๊อกน้ำ อะไรลูก อ่า อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือน้ำนั่นเอง น้ำมันทำไมออกมา น้ำไหลเอ๊ะน้ำไหลนี่ ใช้สระไอไม้อะไรนะ น้ำไหล สระไอไม้มะลายเหมือนกันนะคะ โอ้ นออำนำไม่โทน้ำหอลอไอ ไหล น้ำไหล สระไอไม้มะลายเนาะ เขียนถูกกันไหมคะเด็กๆอ่ะ ไปดูคำถัดไปเลยลูกไปดูคำถัดไปนะเดี๋ยวคุณครู เขียนให้หนูดูใหม่ดีกว่าเนาะ บางทีหนูอาจจะเดี๋ยวเห็นไม่ชัดเจนเนาะอ่ะคำว่าน้ำไหลเขียนอย่างนี้ลูก นออำนำไม่โทน้ำ สระไอไม้มะลายนะลูกหอรอไอไหล คำนี้น้ำไหลไม้มะลายนะคะอ่ะ ไปดูต่อซิว่า สองแม่เขาคุยอะไรกันต่ออ้าว ลูกสงสัยบ้างแล้วเอ๊ะอันนี้ใช่ชิ้นส่วนของรถหรือเปล่านะเด็กๆดูสิคะใช่ไหมลูกภาพนี้ ภาพนี้ใช่ไหมคะใช่มีทั้งล้อมีทั้งอุปกรณ์หลายๆอย่างเลยคำนี้ เขาเรียกว่าอะไรลูกภาพนี้เรียกว่าอะไรคะ ภาพนี้ เขาเรียกว่า อะไหล่ อะไหล่นะคะอะไหล่ คำนี้ก็ใช้สระไอไม้มะลายเช่นเดียวกันนะคะอะไหล่เนี่ยคำนี้เราจะ พบเห็นบ่อยแต่บางครั้งที่เราเห็นอาจจะเขียนผิดก็ได้เด็กๆจำนะคะคำนี้อะไหล่ไม้มะลายบางคนอาจจะเขียนไม้ม้วนหรือไอตัวอื่นอันนั้นไม่ถูกต้องนะคะคำนี้เป็นคำที่ถูกต้องอะไหล่ค่ะ อ่ะสอง แม่คุยกันเรื่อง คำที่ออกเสียงไอ นะเอ๊ะแม่ปลายังสงสัยเอ๊ะที่เราคุยกันเนี่ยมีแต่ไอไม้มาลายทั้งนั้นเลย มีแค่นี้หรอ แล้วไออื่นมีอีกไหมมีไหมลูก แม่ปูบอกโอ้โหมีสิจ๊ะ มีอีกไปดูข้างล่างเลยเด็กๆดูข้างล่างตามที่แม่ปูบอกกันเลยนะลูก แม่ปูบอกว่าไงมีสิจ๊ะนี่เป็นคำที่ใช้ไอไม้ม้วนนั่นเองลูกไปดูนะคะว่ามีคำอะไรบ้าง เด็กๆอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะอ่ะสามสี่ ใหญ่ คำแรกคำว่า ใหญ่ ใหม่ ให้ สะใภ้ ใช้ ไฟ ใจ ใส่ หลงไหล ใคร ใคร ใบ ใส ใด ใน ใช่ ใต้ ใบ ใหญ่ ใกล้ เด็กๆคะ ทั้งหมดที่เราอ่านกันไปเนี่ย หนูบอกได้ไหมคะ มีกี่คำ เยอะไหมลูก โอ้โห เยอะมาก จำได้ไหมคะ บางคนออกอาจจะบอกว่าโอ้โห เยอะจัง หนูจำไม่ได้หรอกค่ะ แล้วทำไงเราถึงจะจำได้ล่ะ อ่ะ แม่ แม่ปลาบอกเยอะจัง เด็กๆก็อาจจะบอกว่าเยอะจัง หนูจำไม่หมดหรอกค่ะ แม่ปูบอกว่าไงลูก แม่ปูบอกไม่เป็นไร แม่ปูมีวิธีช่วยจำ ไปดูวิธีช่วยจำของแม่ปูกันดีกว่านะคะ นี่คือ บทร้อยกรองนะคะลูก บทร้อยกรองเกี่ยวกับคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ คำด้วยกันค่ะ เด็กๆฟังคุณครูอ่านหนึ่งเที่ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆได้ ท่องบทร้อยกรองกันเองนะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี เด็กๆคะ กลอนบทนี้ เป็นกลอนที่ เป็นคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบคำนะคะกลอนบทนี้หนูๆควรจะฝึกท่องจำให้ได้นะคะเพราะเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนได้ทั้งหมดนี้มีแค่ยี่สิบคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะอ่ะไปดูต่อลูกเอ๊ะ เมื่อครู่นี้ มีสระไอไม้ม้วนและต่อไปยังมีคำไหนอีกนะที่ออกเสียงไออ่ะ ทั้งหมด นี่เป็นคำที่ออกเสียงไอนะคะแม่ปูบอกมีอีกนอกจากไม้ม้วนแล้ว ยังมีไอไม้มะลายอันนี้เรียกว่าไม้มะลายนะลูกสระไอไม้มอม้าลอลิงสระอายอยักษ์คำนี้อ่านว่ามาลาย ไอไม้มะลายเนี่ยจะออกเสียงไอเหมือนกันเรามาดูตัวอย่างกันนะคำแรกอ่ะตามเข็มนาฬิกาก่อนเนาะภาพแรกนี่ภาพอะไรลูกอ่ะรถไฟเห็นไหมคะคำว่าไฟใช้สระไอไม้มาลายต่อไปภาพนี้ภาพอะไรลูกเด็กคนนี้กำลัง เป็นไงลูกโอ้โหเสียงดังเลยน้ำตาไหลหยดแม่แม่แม่เลยเขาทำไมคะเขาร้องไห้ร้องไห้ในที่นี้ก็จะเป็นสระไอไม้มะลายเหมือนกันลูก อ่ะถัดมาอีกคำหนึ่ง คำนี้เป็นเป็นอะไรลูกเป็นผ้าไหม นะคะผ้าไหมนี้ก็จะได้จากอะไรลูก จะได้จากรังของตัวไหมเนาะเอามาย้อมสีเอามาทอเป็นเอา มาทอเป็นผืนผ้าที่มีความสวยงามมันวาวเนาะเอานำมาตัดชุดตัดอะไรต่างๆได้เนาะผ้าไหม ถัดไป สีสันน่ารับประทานมากลูก น้ำแข็งใสสังเกตคำว่าใสนะคะ คำว่าใสนี่เราจะใช้สระไอไม้มาลายเหมือนกันนะลูกน้ำแข็งใส เอาน้ำแข็งก้อนๆมาใส่ให้เป็นเกล็ดละเอียดละเอียด อ่าใส่อะไรลงไปลูกใส่น้ำหวานหลากสีลงไป ชวนรับประทานมากอันนี้เป็นคำที่ใช้ สระไอไม้มาลายนะคะถามว่ามีแค่นี้ไหมลูกปลาสงสัย ไม่ค่ะมีอีกเยอะเพราะส่วนใหญ่คำในภาษาไทยที่ออกเสียงไอที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำที่ใช้สระไอไม้มลายมากเลยนะคะอ่ะนอกจากนี้มีเสียงไอแบบไหนอีกเอาไปดูคำนี้ก็ออกเสียงไอเหมือนกันนะคะแต่หนูดูก่อนลูกเวลาเขียนเป็นอย่างไรอ่าเวลาเขียนจะใช้สระไอไม้มาลายนำหน้า ตามด้วยยอยักษ์ตามหลังคำนี้ ออกเสียงไอเช่นเดียวกันนะคะออกเสียงไอเหมือนไอไม้ม้วน ออกเสียงไอเหมือนไอไม้มลายนะคะไปดูนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างคำแรกเลยเห็นไหมคะมีสิทธิ์มีเสียงเสรีภาพเท่าเทียมกันนี่คือประชาธิปไตยสังเกตตัวนี้แล้วลูกไอนำหน้ายอยักษ์ตามหลังพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางคำนี้อ่านว่าประชาธิปไตยต่อไปตรงนี้เด็กๆน่าจะทราบกันดีแล้วเนาะเป็นแผนที่ของใครลูกของประเทศอะไรคะของประเทศไทยเรานั่นเองนะคะนี่เป็นสีธงชาติไทยเราเนาะคำว่าประเทศไทยขึ้นต้นเป็นไอไม้มลายตามด้วยยอยักษ์ตามหลังแล้วก็มีทอทหารเป็นพยัญชนะต้นนะคำนี้อ่านเสียงไอเหมือนกันอีกคำเลยหน้าตาเป็นอาหารของไทยชนิดหนึ่งเนาะอ่ะคำนี้คือก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนั่นเองลูกเขียนเหมือนประเทศไทยเลยลูกคำที่ใช้ไอยอไอไม้หันอากาศอาโทษทีลูกคำที่ใช้สระไอไม้มลายและตามด้วยยอยักษ์นะคะที่ออกเสียงไอเนี้ยคำเหล่านี้จะมีอยู่น้อยมากที่เราเห็นเนาะอ่ะมีเพิ่มก็เป็นคำว่าอธิปไตยที่เหลือก็จะมีไม่กี่คำหรอกลูกที่ใช้ที่เราพบเห็นอยู่นี่คือไออีกชนิดหนึ่งเนาะอ่ะยังมีอีกไหมไปดูก่อนอ่ะต่อไปคำนี้ก็เช่นเดียวกันลูกคำนี้ก็ออกเสียงไอเหมือนกันแต่เวลาเขียนเขียนอะไรลูกกลมๆอันนี้แทนตัวพยัญชนะนะคะไม้หันอากาศแล้วก็ตามด้วยยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะเป็นไม้หันอากาศยอยักษ์เวลาอ่านออกเสียงเนี่ยเราก็จะอ่านออกเสียงไอเหมือนกันไปดูก่อนว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคำในกลุ่มนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะมีไม่กี่คำเนาะไปดูคำแรกที่คุณครูยกตัวอย่างให้ก่อนเนาะคำแรกอ่าภาพอย่างนี้คืออะไรลูกพวงมาลัยนั่นเองลูกมาลัยสังเกตคำลูกลอลิงเป็นพยัญชนะต้นไม้หันอากาศตามด้วยยอยักษ์อันนี้ออกเสียงไออ่านว่ามาลัยเวลาเขียนคำอ่านเราก็จะเขียนว่ามาคำที่สองพยางค์ที่สองเราจะเขียนว่าไลอย่างนี้นะคะเสียงอ่านเนาะอ่ะถัดมาคำที่สองเห็นไหมลูกกำลังคลานเลยคำนี้ไม้หันอากาศกับยอยักษ์ออกเสียงไอเวลาเขียนเป็นคำเขียนอย่างนี้ลูกอ่ะคำพยางค์สุดท้ายก็เขียนปกติอ่ะ คำนี้อ่านว่าวัยเด็ก อ่ะ ถัดมาอีกคำหนึ่งเห็นไหมเมื่อมีการแข่งขันก็จะมีแพ้มีชนะใครชนะก็จะได้ถ้วยทองเห็นไหมลูกถ้วยรางวัลเนาะที่หนึ่งคำนี้ชอช้างไม้หันอากาศยอยักษ์ เราจะอ่านเป็นเสียงไอคำนี้อ่านว่าชัย ชัยชนะเวลาอ่านออกเสียงไม่อ่านออกเสียงอะเต็มเสียงนะ เราจะอ่านว่าชัยชนะอ่า คำสุดท้ายที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูเห็นไหมลูกคนนี้เป็นไรลูกปวดท้องมากท้องเสียเนื่องจากรับประทานอาหารที่มีเชื้อโรคที่อาหารที่สกปรกเข้าไปนะคะคำนี้อ่านว่าโรครอเรือนะคะอย่าเปลี่ยนเสียงรอเรือเป็นลอลิงนะ อ่านว่าโรคอันนี้อ่านว่า ภัยคุณครูไม่ได้เขียนผิดนะภัยพอสำเภาเวลาอ่านออกเสียงอ่านเป็นเสียงพอพานนะลูกเพราะฉะนั้นเวลาเขียนภัยก็ใส่สระไอแล้วก็พอพานลงไปคำนี้จะอ่านว่าโรคภัย อ่ะ ทั้งหมดที่เราได้เรียนนะมีทั้งหมด สี่แบบด้วยกันนะคะคำที่อ่านออกเสียง ไอ อ่ะเราไปดูมาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ แม่ปูชวนแม่ปลาบอกว่าอ้าวจบแล้วนี่เรา มาสรุปบทเรียนกันดีกว่า แม่ปลาเห็นด้วยไหมลูกแม่ปลาบอกดีจ้ะสรุปแล้วเราจะได้ไม่ลืม เด็กๆเรามาช่วยกันสรุปด้วยดีกว่านะคะ อ่ะคำที่ออกเสียงไอ มีอะไรบ้างลูกอ่ะหมายเลขหนึ่งไปดูที่หมายเลขหนึ่งกันเลยลูกหมายเลขหนึ่งบอกว่าคำที่ออกเสียงไอ โดยใช้ไม้ม้วนไอไม้ม้วนนะคะ ยังจำได้ไหมคะเมื่อครู่นี้ เราได้ท่องบทกลอนกันไปแล้วนะคะมีกี่คำลูก อ่า ใช่เลย ไอไม้ม้วนเนี่ยมียี่สิบคำเท่านั้นใครท่องได้คนนั้นก็สามารถเขียนคำได้ถูกต้องนะคะคุณครูยกตัวอย่างมาสองคำคือคำว่าผู้ใหญ่กับคำว่าสะใภ้นะคะที่เหลืออีกสิบแปดคำไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้คือ หมายเลขหนึ่งสระไอไม้ม้วนนะคะ ถัดไปเรามาดูสระไออีก อีกคำหนึ่งนั่นก็คือไอไม้มะลายนั่นเองนะคะ ไอไม้มะลายนี่มีเยอะแยะมากมายเลย ทุกวันนี้ที่เราเรียนอยู่ที่เราใช้อยู่ ส่วนใหญ่แล้วเป็นไอไม้มะลายทั้งสิ้นเลยลูก ยกตัวอย่างเช่นคำว่าคำว่าอะไรคะคำว่ามะไฟ คำว่ามะไฟนะคะ มะไฟก็จะเป็นชื่อของผลไม้ไทยชนิดหนึ่งเนาะ เป็นพวงเลยลูกเป็นพวงพวง รสชาติเปรี้ยวๆอมหวานเนาะ มะไฟสระไอไม้มะลายนะคะ อีกคำหนึ่งไก่ ทอด อ่า ไก่ทอด ไก่นี่ก็ใช้สระไอไม้มะลายเช่นเดียวกันนะ อ่ะ ถัดไปไปดูกลุ่มที่สามกันบ้างลูก กลุ่ม กลุ่มที่สามเนี่ย จะเป็นคำที่ออกเสียงไอ แต่มีสระไอไม้มลายนำหน้า ตามด้วยยอยักษ์นะคะ อย่างเช่นที่คุณครูยกตัวอย่างมาอย่างเช่นคำว่า ชาติไทย เห็นไหมลูกไออยู่หน้ายักษ์ตามหลังเนาะ ชาติไทย เวลาเราเขียนเป็นคำศัพท์เราก็จะเขียนคำว่า ชาติ เวลาเขียน ให้เขียนให้ง่ายที่สุดนะลูก ชออาดอชาตอเต่าสระอีออกเสียงดอเด็ก เราก็ใส่ดอเด็กเป็นตัวสะกดลงไป ทอไอไทยก็ไม่ต้องเอายอยักษ์มาเพราะอ่านว่าไทย คำนี้อ่านว่าชาติไทยนะ ถัดมาอีกคำหนึ่งลูก คำอีกคำหนึ่งอันนี้มีสองพยางค์ คำว่าผัด ผัดตัวนี้อ่านตรงตัวเลย แล้วก็คำสุดท้ายอ่านว่าไทย คำนี้อ่านว่าผัดไทย ไม่ต้องอ่านยอยักษ์เหมือนกันนะคะ นี่คือตัวอย่างของคำที่มีสระไอนำหน้า ตามด้วยยอยักษ์กลุ่มที่สามหมดไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูที่กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มสุดท้ายของคำที่ ออกเสียงสระไอลูก มีอะไรคะเด็กๆคะดูนะคะ คำนี้มีไม้หันอากาศ แล้วก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะออกเสียงไอเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูให้มา คำแรกนี่อ่านว่าวิ วิอะไรลูก วินัย นอหนูไม้หันอากาศยอยักษ์เวลาอ่านออกเสียงเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเสียงไอใส่ไอไม้มาลายลงไปนะลูกอ่านว่าวออีวินอไอในวิใน อ่ะอีกคำหนึ่งคำสุดท้ายนะคะคำนี้คำว่าอภัยออ่างออ่างตัวนี้ออกเสียงอะนะออกเสียงอะเราก็ใส่อะลงไปพอไม้หันอากาศยอ อ่านว่าภัยเราก็ใส่พอพานลงไปอ่านว่า อภัย ทั้งหมดสี่ข้อนี้เป็น คำที่ออกเสียงไอนะคะซึ่งมีด้วยกันสี่กลุ่มไอไม้ม้วนไอไม้มาลาย ไอที่มีสระไอไม้มาลายตามด้วยยอยักษ์และสุดท้ายกลุ่มที่มีไม้หันอากาศยอยักษ์เป็นตัวสะกดทั้งหมดนี้ล้วนแต่ออกเสียงไอทั้งหมดนะคะเด็กๆหนู ต้อง ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะจะได้ไม่เขียน ผิดนะคะเวลาเจอคำเหล่านี้อ่ะ สำหรับวันนี้ พี่ปูบอกว่าไงลูกพี่ปูบอกว่า อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะเด็กๆจะได้ไม่ลืมสิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้ แม่ปลาบอกว่า แล้วพบกันใหม่นะคะ น้อง ที่เป็นนักดำน้ำบอกว่าไง บอกว่า สวัสดีนะครับ แล้วพบกับคุณครูใหม่ ในคราวหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ